สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนฟังกันป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่านิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเองถ้าชื่อชื่อเล่นหรือว่านามสกุลของตัวละครไปพ้องกับท่านผู้ใดป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะว่าไม่มีเจตนาอื่นใดนอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่าสิบแปดปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้นแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใดขอบคุณค่ะมาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ สั่งตรงจากหัวใจตอนที่ยี่สิบสี่ ธริยาลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนสายด้วยความรู้สึกงงแต่พอสักพักก็คิดได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกับใครยืนยันด้วยแผงอกกว้างแข็งแรงที่อยู่ห่างจากใบหน้าหล่อนไม่ถึงนิ้ว เมื่อคืนที่หล่อนกอดรัดอย่างอบอุ่นก็ตัวเป็นๆที่นอนอยู่ข้างๆนี่สินะนึกว่าหมอนข้างซะอีก ตื่นแล้วหรือแทรี่ Good morning อติยะทักทายคนที่กำลังใช้ความคิดอย่างหนักดูได้จากหัวคิ้วที่ขมวดผูกเป็นโบ และใบหน้าสวยไร้เครื่องสำอางก็เริ่มขึ้นสีทีละนิดน่ารักนักในสายตาของเขา หิวหรือยังไปอาบน้ำเถอะจะได้ลงไปหาอะไรกินกันนะครับหิวแล้วหรือคะ หล่อนถามเขาเบาๆแทบจะเรียกว่าเป็นกระซิบเลยก็ว่าได้ นิดหน่อยพี่กลัวแทรี่จะหิวมากกว่า ตอบพร้อมกับส่งสายตาแห่งความรักอย่างเปิดเผยมาให้ด้วย ทนไม่ไหวแล้วนะทำไมพี่อติยะถึงได้แสดงอะไรออกมาได้หวานมากมายอย่างนี้ งั้นแทรี่ไปอาบน้ำก่อนละกันค่ะ ร่างบางกำลังจะลุกจากเตียงแต่อติยะรีบคว้าแขนของหล่อนไว้พร้อมกับบอกว่าจูบพี่ก่อนได้ไหมตื่นมาตอนเช้ายังไม่จูบพี่เลย please คนฟังหน้าแดงหัวใจเต้นแรงไม่คิดว่าเขาจะขอ no ตอบแล้วก็รีบวิ่งลงจากเตียงเข้าไปในห้องน้ำอติยะมองตามหลังร่างสูงโปร่งนั้นแล้วก็ต้องส่ายหน้า หล่อนก็ยังเหมือนกับเด็กๆแต่ก็ดีใจที่ได้เห็นหล่อนในแง่มุมนี้ คิดไม่ออกว่าถ้าเขาเจอหล่อนในสภาพที่กากันเจนโลกเหมือนผู้หญิงที่เขาเคยพบเจอ เขาจะรู้สึกอย่างนี้อยู่หรือเปล่า อติยะลุกจากเตียงไปเปิดผ้าม่านก่อนที่จะไปต้มกาแฟที่อยู่มุมห้อง ไม่นานนัก กลิ่นหอมของกาแฟก็ลอยอบอวลไปทั่วห้องเล็กๆเขารู้สึกว่าวันนี้กาแฟมีกลิ่นหอมอย่างบอกไม่ถูกมันมีความสุขอยู่ในนั้นด้วยรู้สึกได้ถึงหัวใจที่ผ่อนคลายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนคนที่กำลังอาบน้ำอยู่ใต้ฝักบัว ก็คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อคืน และก็เริ่มสำรวจตัวเอง ทุกส่วนของร่างกายยังปกติ ก็รู้ว่าตัวเองยังเหมือนเดิม หล่อนก็ยังเป็นคนเดิม ขอบคุณนะคะพี่อติยะที่ไม่หักหานเอาแต่ใจตัวเอง เพราะถ้าเขาทำอย่างนั้นจริง หล่อนก็คงไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้ขัดขืนได้ เพราะแค่เขาจูบ หล่อนก็ตัวอ่อน ไร้เรี่ยวแรงแล้ว แต่พอคิดถึงจูบที่ลึกซึ้งแล้ว ก็อดที่จะหน้าร้อนเผาไม่ได้ ถึงแม้ว่าหล่อนจะเติบโตมาในสังคมที่เป็นอิสระทั้งด้านความคิดและการแสดงออก แต่ทริยากลับไม่ได้นิยมความเป็นอิสระนั้น อาจจะเป็นเพราะว่ามารดาของหล่อนและมารดาของเขาได้อบรมพร่ำสอน บอกกล่าวมาตลอดตั้งแต่เด็กจนเติบใหญ่ก็ว่าได้ในเรื่องการรักนวลสงวนตัวของลูกผู้หญิง ทริยาจำได้ตอนที่หล่อนเริ่มย่างเข้าสู่วัยรุ่น มารดาของเขามักจะพูดถึงการวางตัวของผู้หญิงไทยที่ดีว่าควรทำอย่างไร เพื่อให้เป็นศรีแก่ตัวเองและครอบครัว ถึงแม้ตอนนั้นจะไม่เข้าใจมากนัก แต่ทริยาก็ปฏิบัติตามอย่างมีความสุขตลอดมา รู้สึกดีใจที่ได้ความรู้สึกบางอย่างกลับมา ดีใจที่ได้รู้ว่า ความจริงเขาก็รักและมีใจให้หล่อนเช่นกัน ไม่รู้ว่าเพิ่งจะมารักเอาตอนที่รู้ว่า หล่อนเป็นคุณยานี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างไรก็ช่างเถอะ จะคุณยาหรือแทรี่ก็เป็นคนคนเดียวกัน ดีเสียอีก พี่อติยะจะได้รู้ว่าเขารักไม่ผิดคน จะเป็นเด็กหญิงในอดีตที่เขาไม่ค่อยชอบหน้า หรือว่าหล่อนคนปัจจุบัน อดีตอันเจ็บปวดที่ผ่านมาก็ทิ้งมันไป เพราะในใจของหล่อนก็ไม่เคยมีใครเข้ามาใกล้กลายอยู่แล้ว มันเป็นของเขามาตั้งแต่เริ่มต้นที่รู้จักคำว่ารักเลยก็ว่าได้ ทริยายิ้มให้กับตัวเองอย่างมีความสุข คุณออนพันนีต่อสายข้ามประเทศไปคุยกับเพื่อนรักรุ่นน้อง ละไมหรือพี่เองนะ สวัสดีค่ะคุณพี่ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีหรือเปล่าคะ สบายดีค่ะขอบคุณมาก เออ นี่ละไม ตอนนี้หนูแทรี่อยู่ที่บางแสนกับติยะนะ คุณออนพันนีตัดสินใจบอกความจริง อ้าว แล้วไปโน่นได้ไงล่ะคะ เพิ่งกลับไปจากนิวยอร์กนี่นา ทางปลายสายถามกลับมาอย่างสงสัย โอ้ย เรื่องมันยาว ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว พี่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆ ติยะสารภาพว่า เพราะคิดว่าตัวเองจะจริงจังกับคุณยา ก็เลยโทรไปหาน้อง บอกว่ามั่นและแต่งด้วยไม่ได้ เพราะมีคนรักแล้ว พี่เดาว่างานนี้คงมีโกรธกันแน่ๆ เพราะก่อนที่หนูแทรี่จะไปนิวยอร์ก ในนามคุณยาก็เลยบอกตัดสัมพันธ์ ทางนี้ก็อกหักนะสิ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายแค่ซึมๆ ต่อมาก็รู้ความจริง เรื่องราวมันมีอยู่ว่าหนูแทรี่กับหนูก้อยให้สัมภาษณ์นิตยสารก่อนจะจัดแฟชั่นโชว์ หลังจากจัดแฟชั่นโชว์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก หนังสือออกมาแล้วดังเป็นพลุแตก ติยะก็เลยรู้ความจริงว่าคุณยากับแทรี่คือคนคนเดียวกัน เอาละสิ ทีนี้ก็ต้องหาทางง้อ พี่เดาเอานะคะว่าแทรี่น่าจะรู้ว่าติยะรู้ความจริง ก็เลยกลับเมืองไทยก่อนกำหนดสองวัน แล้วก็มาหาพี่ที่บ้าน เอาของฝากมาให้ มากินข้าวกับป้าและคุณลุง ส่วนติยะถามพี่ว่าน้องจะกลับเมื่อไหร่ พอถึงวันก็ไปรอรับน้องที่สนามบิน แต่ไม่เจอ ก็เลยเสียอกเสียใจกลับบ้านมาก็กินเหล้าเมาไม้ พี่กับคุณโสพลต้องลากขึ้นไปนอน สุดท้ายก็รู้ว่าน้องมาก่อนกำหนด ก็เลยตามง้อ เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ดีจะได้รู้สึกเสียบ้าง ฮะ นี่ก็ไม่รู้อีท่าไหน พาน้องไปถึงบางแสนเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่โทรคุยกับทั้งสองคนแล้ว โดยเฉพาะติยะ รับปากหนักแน่นว่าจะไม่ทำอะไรน้อง แต่ได้กำชับมาว่าจะมั่นก่อนกลัวน้องหนี แล้วก็ให้พี่หาฤกษ์แต่ง ละไมจะว่าอย่างไรคะ พี่กับคุณโสพล ขอรับผิดชอบทุกๆอย่างเลย ด้วยความเต็มใจ และดีใจที่ทุกอย่างลงตัวได้อย่างสวยงาม เฮ้อ บทจะแต่งขึ้นมาก็เอาใจแทบไม่ทัน ทีตอนนั้นเคี่ยวเข็นแทบตาย อย่างนี้ต้องเรียกว่า คู่บุญ ว่าไหม คุณอรพันนีถามทางปลายสายที่หัวเราะเบาๆ คู่บุญหรือว่าคู่เวรคู่กรรมก็ยังไม่ทราบค่ะคุณพี่ เรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เห็นยายหนูพูดให้ฟังเลยค่ะ กับพี่แทรี่ก็ไม่เคยพูด ทั้งๆที่มากินข้าวกลางวันด้วยบ่อยครั้ง พี่ว่าอย่าไปว่าลูกเลย บางทีเขาอาจจะอยากเก็บไว้เป็นส่วนตัว หรือว่าพิสูจน์อะไรบางอย่างก็ได้ เออ คุณพี่คะ แล้วแทรี่ว่าอย่างไรบ้างคะเรื่องนี้ ดิฉันน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ถ้าลูกตัดสินใจก็ยินดีด้วย ส่วนเรื่องคำตอบ ขอให้ดิฉันได้คุยกับลูกก่อนนะคะ ได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงทางนี้ พี่จะดูแลเอง พี่ไม่เคยเห็นติยะรีบร้อนขนาดนี้เลย ตอนที่พี่บอกว่าให้มั่นกับแทรี่ ตอนนั้นจะเป็นจะตายให้ได้ ตอนนี้มาเร่ง คงกลัวว่าจะเสียน้องไปนั่นเอง เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าถ้าติยะได้เห็นแทรี่ จะต้องไม่ปฏิเสธ เอาเป็นว่าให้ละไมคุยกับคุณหมอก่อน แล้วอย่างไรพี่จะโทรมาคุยอีกนะคะ ได้ค่ะคุณพี่ ฝากแทรี่ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วง ขอบพระคุณมากค่ะ ทางด้านคุณละไมวางหูแล้วก็หันไปปลุกคุณหมอวรวิทย์ผู้เป็นสามีขึ้นมาคุย คุณคะ คุณพี่ออนโทรมาบอกว่าตอนนี้แทรี่อยู่กับติยะที่บางแสนค่ะ ไปบางแสนกันได้อย่างไรล่ะ ถามทั้งๆที่ยังหลับตา ไม่รู้สิคะ เป็นห่วงลูก ไม่รู้ว่าติยะยังโกรธน้องอยู่หรือเปล่า แล้วคุณพี่ออนว่าอย่างไรบ้าง ตอนนี้คุณหมอเลยต้องลืมตาขึ้นมาคุยกับผู้เป็นภรรยา คุณละไมพรก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้รับถ่ายทอดมาจากคุณออนพันนีให้สามีฟัง คุณหมอวรวิทย์ได้แต่หัวเราะหึ่ๆ แล้วคุณยังจะกลัวอะไร ไว้ใจลูกเถอะ ติยะก็เห็นแทรี่มาตั้งแต่เด็กๆ คุณน่าจะดีใจ ในเมื่อเราก็ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่หรือ ค่ะ กลัวแต่ว่าแทรี่จะไม่ยอมนะสิคะ โกรธมาตั้งนาน มีหวังได้ทะเลาะกันบ้านแตก เอาเถอะนา ติยะกับแทรี่ก็โตแล้วทั้งคู่ ให้เขาตัดสินใจกันเอง นอนเถอะ เดี๋ยวลูกหายเหนื่อย ก็ส่งข่าวมาบอกเองแหละ ค่ะ รับปากสามี แต่ก็ยังอดคิดไม่ได้ กลัวว่าลูกสาวจะไม่ยอมรับฟังเหตุผลของอีกคน ยิ่งโกรธโกรธกุนกรุ่นอยู่ด้วย เฮ้อ ถอนหายใจออกมาอย่างเกรงใจคนที่นอนข้างๆ แต่ก็คงจะจริงอย่างที่สามีพูด เดี๋ยวลูกก็อีเมลมาคุย นอนก่อน หรือไม่ พรุ่งนี้ ค่อยโทรไปคุยกับลูก นี่แม่คุณทั้งหลาย กระดีกระดาอะไรกันจ๊ะ เสียงพี่แต้วถามสาวๆในออฟฟิศที่พูดคุยกันส่งเสียงดังไปทั่วสำนักงาน กำลังสนทนาเรื่องข่าวกันอยู่ค่ะ ว่าเป็นสาวที่ไหนหนอที่คุณอติยะพาไปเปิดโรงแรมหรูที่บางแสนนะคะ ใครบางคนรายงานขึ้นอย่างตื่นเต้น เห็นรูปไม่ชัดเลย แต่ดูๆแล้วคุ้นๆ แหมนักข่าวพวกนี้จะถ่ายรูปให้มันชัดๆหน่อยก็ไม่ได้ แบบว่าให้เห็นกันจะๆไปเลย จะได้ไม่ต้องเดากันผิดๆถูกๆ ให้เสียเวลา อีกคนบ่นขึ้นมา เห็นจะๆมันจะน่าติดตามอะไรล่ะ มันต้องวับวับแวมแวมเบลอเบลอทำให้น่าสนใจติดตามและค้นหา อีกคนสอดขึ้น เออมันก็จริง จะว่าเป็นคุณพวงผกาก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเธอยังอยู่กรุงเทพและหุ่นอย่างนี้ก็ไม่ใช่คุณพวงผกาแน่ๆ ใครคนหนึ่งคิดออกมาดังๆ งั้นใครกันหนอ ไม่เห็นคุณอติยะคบหากับใครมากมายนัก เขาระวังตัวจะตาย แสดงว่าผู้หญิงต้องเป็นคนที่สำคัญมากๆ ชักอยากรู้ว่าผู้โชคดีคนนั้นเป็นใครกันหนอ อยากรู้ก็ตามไปที่บางแสนสิยะ แต้วพูดขึ้นหลังจากที่ได้ฟังแต่ละคนออกความเห็น สวัสดีค่ะพี่แต้ว และทุกๆคนคุยอะไรกันอยู่หรือคะ ท่าทางน่าสนใจ นี่ค่ะผกามีขนมเจ้าอร่อยมาฝาก เสียงกล่าวทักทายของพวงผกา นางแบบสาวสวยที่เดินเข้ามาในออฟฟิศ พร้อมกับขนมถุงใหญ่เป็นของฝาก กำลังดูอะไรกันอยู่หรือคะ สาวสวยยื่นหน้าเข้าไปถาม คุณพวงผกาทราบไหมคะว่า ใครที่คุณอติยะพาไปบางแสนนะคะ ใครคนหนึ่งถามขึ้น ทำเอานางแบบสาวสวยหน้าเสียไปทันที อะไรนะคะ คุณติยะพาผู้หญิงไปบางแสน ใครกัน ผกาไม่ทราบหรอกค่ะ ไม่ได้ตัวติดกันนี่คะ พวงผกาพูดจบก็เดินสะบัดหน้าออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว รู้สึกเสียหน้าเป็นที่สุด อย่างนี้นี่เองที่เขาไม่เคยตอบรับสัมพันธ์ที่หล่อนทอดให้ เป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว หล่อนได้แต่วิ่งตามเขา ว้า เลยไม่รู้เลยว่าคุณอติยะรูปหล่อพาใครไปพักผ่อนที่ทะเล เขาไม่เคยมีข่าวอย่างนี้มาก่อนเลยนะ ขนาดว่ากับคุณผกาคนสวย ยังไม่มีข่าวอะไรถึงขนาดนี้เลย ตัดตัวเก่งออกไปหนึ่งตัว ใคร อ้าว ก็คนที่เดินออกไปเมื่อสักครู่ไง และก่อนที่จะมีเสียงโต้ตอบแลกความคิดเห็นกันต่อไป นี่พวกเธอทำงานกันได้แล้ว อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นดีนัก อีกหน่อยเจอตัวจริงก็ถามเองสิยะ เสียงของพี่แต้วตะโกนออกมาจากห้องทำงาน ทำเอาลูกน้องเงียบกริบ แยกย้ายกันไปทำงานทันที หลังจากที่ออกมาจากออฟฟิศของนิตยสารฉบับนั้นแล้ว พงผกาก็มานั่งสงบจิตใจในรถของตัวเอง ไม่ได้เสียใจมากนัก แต่ก็เหมือนถูกหักหน้า หล่อนไปไหนมาไหน ทำงานร่วมกับเขา ไม่เคยมีข่าวเกี่ยวกับคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยว แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เลือกหล่อน แต่จะว่าไปแล้ว เขาก็ไม่เคยเห็นหล่อนเป็นคนพิเศษแต่ไหนแต่ไรมา เป็นหล่อนเองที่เข้าไปพัวพันกับเขา พยายามทำตัวให้เป็นข่าวกับเขา ก็แค่หวังบางอย่างจากเขาก็แค่นั้น เพราะหล่อนไม่เคยคิดจะหารักแท้ในวงการ มือบางล้วงโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขโทรออก ไม่นานก็มีคนรับสาย สวัสดีครับ อติยะครับ สวัสดีค่ะ ผกาเองนะคะ ไม่ทราบว่าผการบกวนเวลาของคุณติยะหรือเปล่าคะ คุณพวงผกามีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีธุระค่ะ เพียงแต่ว่าเย็นนี้ผกาว่าง ก็เลยโทรมาชวนคุณติยะไปรับประทานอาหารกัน โอ้ คงจะไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ ตายจริง ทำงานอยู่หรือเปล่าคะ เปล่าครับ ผมมาพักผ่อนที่ทะเลครับ อ๋อค่ะ งั้นผการบกวนแค่นี้นะคะ ครับ สวัสดีครับ โทรศัพท์มือถือถูกวางลงข้างๆตัว เป็นไปตามที่ข่าวบอกจริงๆ ต่อไปหล่อนต้องระวังตัวเองให้มากกับการตกเป็นข่าวกับเขา แค่นี้ยังหน้าแตกไม่เท่าไหร่ เพราะว่าหล่อนก็ไม่เคยประกาศออกสื่อว่าคบหาเป็นแฟนกับเขามาก่อน แค่เพื่อนร่วมงานที่สนิทก็แค่นั้น พวงผการู้สึกดีใจที่ไม่ได้ถลำลึกไปมากกว่านี้ อติยะจูงมือคนที่อยู่ข้างๆไม่ยอมปล่อย พาเข้าไปในห้องอาหารของโรงแรม แม้ว่าคนถูกจูงพยายามที่จะแกะมือออก แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ให้พี่จูงน่ะดีแล้ว คนอื่นที่แอบมองจะได้รู้ว่าแทรี่มากับพี่ ได้ผล คนข้างๆค้อนให้ทันที แต่น่ารักจนทำให้อติยะต้องยกมือขึ้นลูบผมหยิกนั่นเบาๆ พอได้ที่นั่ง เขาก็จ้องหน้าหล่อน บอกว่าชักจะน่ารักเกินไปแล้วนะ แทรี่อยากกินอะไรครับ แทรี่น่ารักก็ไม่เกี่ยวกับพี่อติยะค่ะ บอกพร้อมกับย่นจมูกให้ คนตรงหน้าทำเสียงหึ่มส่งกลับมา ธริยายิ้มก่อนจะเข้าเรื่องอาหาร อะไรก็ได้ค่ะ ขอแต่ไม่เผ็ด ข้าวผัดปูกับต้มจืดทะเลเป็นไง รับรองไม่เผ็ด ทอดมันกุ้งกับปลาหมึกกระเทียมด้วย เขาบอกแล้วก็หันไปสั่งกับพนักงาน พร้อมสั่งเครื่องดื่ม อติยะมองศพกับดวงตาสีดำสนิทที่มองมาอย่างอ่อนหวานสดใส เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ยื่นมือไปจับมือบางมากุมไว้ลูบไล้เบาๆ ทำไมเขามองข้ามหล่อนไปได้นะ มองอะไรคะพี่อติยะ มองตาแทรี่ไง พี่จำได้ว่าเคยเห็นดวงตาสีน้ำตาล ใส่คอนแทคเลนส์หลอกพี่หรือไงกันครับ คำถามของเขาได้ยินเสียงหัวเราะจากคนตรงหน้าเป็นคำตอบกลับมา พี่อติยะสังเกตขนาดนั้นเลยหรือคะ แน่นอนที่สุด เวลาที่เราสนใจใคร เราก็จะจำเขาได้ทั้งหมด แต่จำแทรี่ไม่ได้ น้อยใจจัง คนที่บอกน้อยใจ แกล้งทำหน้างองอ แต่แล้วก็ต้องปรับสีหน้าแทบไม่ทัน เมื่อเขาพูดว่า อย่าน้อยใจเลย เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่เพียงแค่สนใจแทรี่เท่านั้น แต่เพราะอะไรรู้ไหม จู่ๆ คนตรงหน้าก็ถามขึ้น อะไรคะ รักไง Love you คำสารภาพของอติยะทำให้คนตรงหน้าใบหน้าขึ้นสีระเรื่อทันที แล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงก่ำ ส่งยิ้มหวานให้พร้อมกับคำขอบคุณ บอกรักพี่หน่อยสิครับ ไม่เอาค่ะ อีกคนตอบเขินๆ ไม่เป็นไร บอกเมื่อไหร่ก็ได้พี่จะรอ แล้วรู้ไหม อีกครั้งที่เขาถามขึ้น รู้อะไรคะ ภาษาไทยแปลงๆของแทรี่ มันเพราะมากๆ พี่ชอบฟัง แล้วก็ชอบที่จะพูดภาษาไทยกับแทรี่ที่สุด มันอ่อนหวาน มีคำลงท้ายที่ไพเราะเสนาะหู รู้สึกดีที่ได้ฟัง หัวใจเต้นไม่ถูกจังหวะแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าพี่อติยะจะคิดอะไรได้หวานขนาดนี้ จริงๆเรื่องภาษาไทย ธริยาก็เห็นด้วยกับเขาว่ามันไพเราะมากๆ แต่พี่ก็ชอบภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันเข้าใจง่าย พี่อติยะรักแทรี่นะครับ Love you อ้าวนั่น สารภาพเข้าไป กลางที่สาธารณะก็ไม่เว้น ไม่อายบ้างหรืออย่างไรกัน คนฟังหน้าร้อนเผา รู้ว่าตัวเองคงต้องหน้าแดงแน่ๆ โชคดีที่พนักงานเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ เป็นการคั่นรายการหวาน เอาโกโก้เย็นๆไหม อติยะเพิ่งนึกได้ว่าคนตรงหน้าชอบอะไร เขามีหรือเปล่าคะ ไม่รู้ครับ พี่ถามให้ก็แล้วกัน สุดท้ายธริยาก็ได้โกโก้ปั่นมาดื่มอีกแก้ว กินอาหารเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นกัน แล้วค่อยลงสระได้ไหมคะ เสียงหวานถาม พร้อมกับดวงตาสดใสอ่อนอ้อน ได้สิครับ รับประทานอาหารเสร็จ เขาก็พาหล่อนไปเดินเล่นที่ชายหาด อติยะรู้สึกว่ามีคนตามอยู่ห่างๆ แต่คิดว่าคงเป็นพวกนักข่าว ไม่น่าจะใช่คนร้าย เพราะเขาไม่เคยมีศัตรูคู่อาฆาตที่ไหน ก็เลยไม่ได้สนใจ ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายไป ในเมื่อเขาก็ไม่ได้คิดที่จะปิดบัง ดีเสียอีก ใครๆจะได้รู้ โดยเฉพาะหนุ่มๆ ว่าคนข้างๆตัวเขามีเจ้าของแล้ว คิดแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเขาจะรู้สึกหึงหวงหล่อนได้ขนาดนี้ เป็นครั้งแรกที่เขาตามผู้หญิง ขนาดเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น เขายังไม่เคยตามใครอย่างนี้มาก่อนเลย แทรี่รู้ไหม นี่เป็นครั้งแรกที่พี่เดินจูงมือผู้หญิงเดินเล่นชายหาดนะครับ อติยะบอกคนที่เดินเคียงข้าง แล้วจูงมือผู้หญิงไปเดินที่อื่นที่ไม่ใช่ชายหาด เป็นครั้งที่ร้อยแล้วใช่ไหมคะ ใบหน้านวลนั้นเงยขึ้นถามเขาอย่างล้อๆ ไม่เคยนะ มีแต่สาวๆมาจูงมาเกาะแขนพี่มากกว่า คุณนางแบบคนนั้นหรือคะ ป่านนี้อาจจะตามหาพี่อติยะอยู่ก็ได้ ว่าแต่พี่อติยะเป็นแฟนกับคุณพกาหรือเปล่า บอกความจริงกับแทรี่มานะคะ ไม่ แม้กระทั่งคิดก็ไม่เคย เขามายุ่งกับพี่เอง แทรี่ก็เห็นทุกครั้งเขาจะมาเกาะพี่ก่อนเสมอ รีบแก้ตัวอย่างรวดเร็ว อย่าแก้ตัวไปเลยค่ะ พี่ไม่ได้แก้ตัวนะครับ คนตรงหน้ายิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวาน ก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่องพูด ช่างเถอะค่ะ เราไปเล่นน้ำที่สระกันดีกว่านะคะ แทรี่อยากว่ายน้ำ จะลงสระน่ะ ยังไม่มีชุดว่ายน้ำไม่ใช่หรือ ยังไม่มีค่ะ แต่เขามีขายที่ร้านในโรงแรม ถ้าอย่างนั้นพี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม แล้วจะตามไปที่ร้านนะครับ ได้ค่ะ ออกมาจากห้องน้ำ อติยะก็ตามไปที่ร้าน แต่ไม่เห็นร่างสูงโปร่งที่คุ้นตาอยู่ที่นั่น เขาก็เลยคว้ากางเกงว่ายน้ำไปจ่ายเงิน แล้วก็ไปเปลี่ยนกางเกงที่ห้องน้ำข้างสระ หลังจากนั้นก็ไปนั่งรอที่เก้าอี้ข้างสระ เตรียมผ้าเช็ดหน้า เช็ดตัวมาปูไว้รอ โดยเลือกเก้าอี้ที่ไม่โดนแดดมากนัก อุ๊ย ดูสิคุณ ดูผู้หญิงคนนั้นสิ หุ่นดีจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นใครหุ่นดีขนาดนี้มาก่อนเลย ต้องเป็นนางแบบแน่ๆ หรือไม่ก็ฝรั่ง อติยะได้ยินเสียงผู้หญิงที่นั่งไม่ไกลจากเขานัก พูดขึ้นอย่างตื่นเต้น เขาก็เลยหันไปมอง ก็พบว่าคนของเขาอยู่ในชุด Two Pieces กำลังคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง อติยะรีบลุกเดินเข้าไปหาทันที มีอะไรหรือเปล่าแทรี่ กระซิบถามเป็นภาษาอังกฤษที่ข้างหูเบาๆ พี่อติยะ ผู้ชายคนนี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ทริยายิ้มอย่างยินดีและบอกเขาในภาษาเดียวกัน ขอโทษนะครับคุณ มีอะไรกับแฟนผมหรือเปล่าครับ อ๋อ คือว่า ผมถามแฟนคุณว่า สนใจอยากจะประกวดนางงามหรือเปล่า ผมถามเบอร์โทรแฟนของคุณครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ผมคงไม่ให้แฟนของผมประกวดหรอกครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ ต้องขอตัวก่อนนะครับ อติยะรีบดึงร่างบางออกมาจากตรงนั้นทันที ก็เซ็กซี่ออกขนาดนั้น จะไม่ให้คนสนใจได้อย่างไรกัน คิดแล้วก็หงุดหงิด แต่เขาก็รู้ว่าหล่อนไม่ได้คิดอะไร สำหรับเด็กอเมริกัน การใส่ชุดว่ายน้ำชิ้นเล็กๆ อย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ที่นี่มันไม่ค่อยธรรมดา ยิ่งหุ่นดีๆอย่างนี้ ยิ่งเป็นที่น่าสนใจ เขาอยากจะโมโหนัก แต่เห็นหน้าซื่อๆของหล่อนแล้ว ก็โมโหไม่ลง รู้อย่างนี้ตามไปซื้อด้วยก็ดี ได้ชุดอะไรมาก็ไม่รู้ ดูดีสักขนาดนี้ จบตอนไปแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมา ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาเจอกับป้าดาในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ